สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้าเช้ามื้อนี้มากินข้าวเช้ากับแม่บัว หนาวค่ะบ้านแม่บัว อุณหภูมิลดลงสิบสององศา มาจ้า มื้อนี้แม่บัวมีอาหารแกง ฟักทองใส่ซี่โครงหมู แล้วก็มีไข่พะโล้ค่ะ แล้วก็มีตำไหลบัวค่ะ มาจ้า มากินเป็นหมูแม่บัวเด้อหมูของไอ้น้อง ผักต้นแม่บัวก็ยังอยู่ คะน้า สี่ต้นยี่สิบบาท ช่วงกลางคืนบ่หนาวปานใด ตอนเช้าแม่บัวตื่นตีสี่ ก็บ่ค่อยหนาว มาหนาวเอาตอนหกโมง หกโมงหนาวสั่นดิ๊ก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  จนได้ก่อไฟค่ะ มาเด้อหมู่ของไอ้น้อง เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน กินข้าวเช้ากับแม่บัวจ้า ลูกชายสุดหล่อของแม่บัวอยู่ทางหาดใหญ่มาเด้อมากินแกงมะอึกับแม่บัว แกงมะอึใส่หมักฝัก ซี่โครงหมู ความจริงเศร้าแบบนี้แม่บัวอยากกินข้าวจี่ใส่เกลือ แต่แม่บัวอดเอา แล้วน้ำตาลแม่จะขึ้น เดี๋ยวแม่จะไปเจาะเลือดอยู่ แต่กินข้าวสวย น้องไม่เอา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 น้องน้ำเพชรน้ำเพชรน้ำเพชร
เมื่อแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้ว
เมื่อมื่อนี่บ่
ฮะ
เมื่อมื่อนี่
เมื่อไรมื่อนี้ฮะ
ก็คือรถไถ ก็คือรถไถ
ปทุม
เพื่อนบ้านน้องๆเข้ามาปีใหม่ค่ะ มาเด้อค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี แม่บัวทาง YouTube เมื่อกี้ขอเศร้ากับแม่บัวค่ะ บางคนก็ถามว่าแม่บัวคือกินข้าวผู้เดียวอีกแล้ว น้องจ๊อบต้องไปทำงานค่ะ ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ อยู่บ้านแม่บัวมาหางานทำบ่ได้ เขาเป็นคนต่างด้าว ถึงมีบัตรเขาก็ไม่รับ บ้านแม่บัว น้องจ๊อบก็เลยลงไปทำงานกรุงเทพกับพี่กับน้องค่ะ แม่บัวแห่นกระดูก ไปไปมามาอยู่แบบนั้นนะคะ ไปทำงานพอได้เงินก็ขึ้นมาเยี่ยมแม่บัว น้องเหมียวลงไปน้องเหมียว น้องอ๋องสุดหล่ออยู่ทางอ้อมใหญ่มากินข้าวกับแม่บัวค่ะ กินเป็นบ่ออาหารอีสาน แกงซี่โครงหมูใส่ ฟักทองค่ะแกงลาว ไม่ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ มาเด้อลูกสาวของแม่บัวน้องนัทน้องอาลี มันคือไข่พะโล้กับแม่บัวค่ะ ไม่บอกไม่แม่บอกกระเข็ด <laughs> แม่บัวเคยชิน เอาละค่ะ ขอจบคลิปก่อนก็ได้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ